เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยหลบหลัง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 ด่วนด่วนด่วน
Maru Shop บริการเติม Robux แบบ วี ไอ พี Server กับ ไอ ดี Pass บริการกดผลและ game pass map Blox Fruits แล้วก็กดเพจแมตช์ All Star Tower Defense อีกด้วยนะครับ ถูกขนาดนี้ก็รีบไปใช้บริการกันสิครับแบร์ช็อปร้านของหมีแข็งบริการกดผลและ game pass map Blox Fruits มีกดเพจ All Star แล้วก็รับฟาร์มราคาถูกด้วยนะครับ สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย
อีดิทไหมช็อปร้านรับฟาร์มโนหนึ่งบอกเลยว่ารับฟาร์มหลาย map มากอยากได้ map ไหนทักไปเลยครับนะ แล้วก็ยังมีรับกดผลปีศาจอะไรต่างๆด้วยนะครับนะบอกเลยว่าร้านนี้ครบเครื่องนะครับลิงก์ใต้คลิปเลย ใครถามช็อปบริการกดผลปีศาจและ game pass map Blox Fruits rate สิบบอกเลยถูกสุดในย่าน และก็ยังมีจำหน่ายไก่ตันและก็รับฟาร์ม Blox Fruits อีกด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะโอ้โหถูกขนาดนี้ต้องรีบไปใช้บริการเลยแหละบอนโวช็อปบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และก็ยังมีกดของ rate แปดไม่ว่าจะเป็นผลปีศาจเพชร All Star และก็ game pass แบบ Blox Fruits นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมมาวันนี้เราจะมาเล่น camping นะครับเอ้ยสุรศักดิ์ก็เล่นด้วยเหรอ สุรศักดิ์เดี๋ยวลงไปหาเขาไหม
ลากเขาขึ้นมาดีกว่านะ
เออ ลากเขาขึ้นมาไหม
โอเค คนมันเยอะพี่หาที่โล่งๆนะ
อืม
นี่ตรงนี้ตรงนี้
บีเทนเล่นด้วยเปล่า ไปเข้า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  สุรศักดิ์เข้าเออไป โอ้โหคนนี้สักรอยด้วย
<laughs>
แรปเปอร์แรปเปอร์ไม่ได้สักรอย
เดี๋ยวรับอิสลาม
โอ้ เขาบอกว่า it's so crazy ที่นี่มันบ้ามาก
โอ้
ให้ตามแดเนียลไปแดเนียลจะพาไปทัวร์ป่า
แย่แย่
คาเมลคุณสุรศักดิ์บอกอูด
<laughs>
นี่ครับสุรศักดิ์ของเรานะครับตั้งแต่เล่น The Mimic มาด้วยกันนะครับรอบนี้ วันนี้เรามาแค่สามคนเองนะครับก็คือมีผมน้องแชมป์แล้วก็คุณสุรศักดิ์ครับผม พวกเอ่อกิตทัศน์กับ เจ พี เค เขาไม่ว่างกันนะครับก็เลยมาแค่นี้ อ่านี่ก็จะแดเนียลน่าจะพาไปทัวร์ป่านะผมว่า แคมปิ้งนี้ต้องจบลงครับผมอ่านี่เป็นคือน่าจะเป็น map แบบซีรีส์สุดท้ายแล้วของแคมปิ้งนะครับอันนี้น่าน่าจะจบแล้วล่ะผมว่า
มันไม่จบลงเพียงเท่านี้เลยพี่
ใช่ เอ่ออันนี้คือเหมืองเหรอเหมืองที่ อยู่มานานยี่สิบปี <laughs> ตั้งแต่
จีสุด
ตั้งแต่แชมป์ยังไม่เกิด
โอ้ เหมือนตั้งแต่ผมยังไม่เกิดงั้นเลย
ใช่แล้ว
อืม
อ่าอันนี้ก็ให้แบบสำรวจป่าใช่ไหม
<laughs> พี่โทรศัพท์บอกใช่
<laughs> ตัวเราใช่ ไหนแล้วเนี่ยให้เราทำอะไรอีก โอ้โหทีมขาวอันนี้แสบตามากเลยว่ะอุ้ย
โอ้
เฮีย
เฮ้ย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 ตัวอะไรวะน่ะ
เฮ้ย ไอ้เฮียสะดุ้งเลยเมื่อกี้
จีสัตว์กังฟู
เมื่อกี้ โอ้พี่เปิดเสียงไว้ ประมาณเอ่อสี่ขีด
โอ้ผมเปิดไปสามขีดเอง
โอ้ของพี่สี่ขีดเลย เดี๋ยวมันไม่มีเสียง เอ่อเอาอันนี้เป็นน่าจะเป็นเกี่ยวกับประวัติของไอ้แซคโนแลนแซคโนแลนก็คือไอ้ฆาตกรที่มัน ตตามติดเรามาตั้งแต่แคมปิ้งภาคสองใช่ใช่
โอ้
ภาคแรกจะรู้สึกว่าเป็นไอตัวไอตัวดำๆไอตัวไอตัวนั้นอะไอ
เป็นไนท์แมร์
เออไนท์แมร์แต่ว่าภาคสองเป็นแซคโนแลน
อืม
คือเหมือนประมาณว่าไอ ภาคภาคแรกอะไอไนท์ไนท์แมร์คือมันจะที่มันตามตามไล่ฆ่าเราคือมันจะตามไล่ฆ่าฆาตกร แล้วภาคสองก็กลายเป็นแซคโนแลนโผล่มา
คือสับบอกไม่
เออรู้จักไม่ใช่ป่ะ <laughs> Camel อูฐอีกแล้วเออน่าน่ามีอูฐให้ขี่นะ <laughs> ขี่เออจะเป็นไงถ้าเกิดขี่อูฐในในดินแดนหิมะ
<laughs> อูด <laughs> จริง
<laughs>
ปกติอูดมันอยู่ทะเลทรายไม่ใช่เหรอพี่
เออ อ๋ออันนี้เหมือนเป็นทางอ้อม อ้อมเข้าบ้าน
อืม
ทำไมรอบนี้ดูแบบบ้านพักมันใหญ่กว่าไอ้ภาคสองกับภาคแรกวะ
<laughs>
นี่กดเปิดไฟเออเสียงเปิดไฟในไมเหมือน Minecraft ด้วยดูดิ กดสวิตช์เนี่ย <laughs> Minecraft ด้วย
พี่ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 ดูนี่พี่
ไหน
นี่นี่นี่ เห็นว่าตรงเนี้ยมันมีห้องอยู่อะ แล้วไปไงอะ
เออนั่นดิเอ้า
แล้วไปไงอะ
นั่นดิไปไงวะ
จี้สัตว์ฟ้าผ่ากันเลย
คุณสุรศักดิ์เล่นไฟนี่หว่า
เฮ้ย แต่สุรศักดิ์ยางยืด <laughs>
สุรศักดิ์ยางยืด เฮ้ยมีคนมามีคนมาหาเรา
เฮ้ย
ใช่ป่าวะ
ไหนวะพี่ไหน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 
เมื่อกี้มันเห็นยืนอยู่
จีสัตว์ยืดแล้วก็หายกันเลย
เอ้าใครยืนอยู่นั่นน่ะ
ไหนวะ
นั่นน่ะ ใครวะยืนอยู่นั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อูดอะอูดยืนอยู่นะเอ้ยไม่ใช่อูดไม่ใช่อูด
อูดอูด
<laughs> อูด เฮ้ยใครวะ
ใครวะเสื้อชมพู ต้องดูหน้าบ้านด้วยพี่
นั่นดิ
โอ้ประตูมันปิด
ประตูปิดว่ะ ต้องดูตรงกระจก
เสื้อชมพูอ่ะ
เออ
ก็ร้องไห้ เอ้ยเสียงใครร้องไห้วะ
ร้องไห้ด้วย อะไรเนี่ยใครร้องไห้อ่ะต้องออกไปช่วยเหรอ
อาจจะต้องออกไปนะ
เอ้า
อ้าว
<laughs> ยืนอยู่อย่างนี้รอเรานี่หว่า <coughs> ไอ้รู้สึกว่ารอบนี้เอ้ยมันมีวงแบบบีบให้เราเดินไปพร้อมกันด้วยว่ะ
โอ้ ถ้าปล่อยวงเวบอ่ะ
เออเรา
มันดันเลยพี่มันดันมันดัน
เออมันมันดันให้เราไปด้วยกัน เออภาคนี้ ให้เราไปด้วยกันว่ะ
อืมก็ อ๋อมันอาจจะกันอะไรสักอย่างวะพี่แบบกันอะไรอยู่แต่ละบ้างไม่ไม่ยอมไปปะ
ใช่แบบกันแบบคนขี้กลัวอย่างเงี้ยให้เดินเลย <laughs> แบบคนขี้เกียจอ่ะเออ
อืม เฮ้ยเจแดเนียล
ไม่ใช่ไม่ใช่แดเนียลมั้งน่าจะใครวะอ๋อเพื่อนแดเนียล
อ๋อ
เพื่อนแดเนียลอ่ะที่เป็นวิทยากรอีกคนหนึ่งผมสีน้ำเงินอ่ะใช่ป่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
เชี่ย อุ้ยเฮีย
ที่สุด
เอ้ยอ้าวกูไปแล้วครับไปแล้ว
ไปละ ไปละ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
จุกอ้วจุกเลยกู
เต็มโจ๊กเลย Blox Fruits เนี่ยพี่พี่ต้องงัดมาใช้เว้ย
เอ้ยฉอไปแล้วเอ้ยไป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 โอ้โห
ต้องงัดสเต็ปชุกเลย Blox Fruits มาใช้เว้ยพี่
นี่มันเทพเจ้าสายฟ้าทองปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหหลบ
เฮ้ย
<coughs> ล็อกหลบแบบดิจิตอลโอ้โห
เทพสายฟ้าเหินไอ้เหี้ยโอ้โหเงี้ยรุ่นที่สี่
ถ้าถ้าไอ้จุดแดงๆมันมันใส่ลงเราให้กระโดดเลยกระโดดหลบได้ ไอ้จ๋อกระโดดหลบอือหือ ดิจิตอลไหนคุณสุรศักดิ์รอดว่าสุรศักดิ์อยู่ไหนอะ
มัน เออจีสัต
ว้า อ้าโอ้โหเออกูโดน
เออผมโดนผ่าไปรอบเดียวแล้วเลือดลดแบบโอ้เยอะอยู่นะ
โหเลือดเลือดพี่เหลือประมาณเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยดูดูคนนี้เขาเสียจังวะพี่
เออเลือดเต็มเลยอ่ะ
ไปดูดิเฮ้ยทำไมห้องนี้เขาเสียกันจังวะ
ใช่ใช่ใช่เซียนมากเฮ้ยคุณสุรศักดิ์อยู่ไหนมาโกโตะเลนเราอยู่ไหน
พี่พี่สุรศักดิ์กับพี่ อ้าว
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 เอาพี่สุรศักดิ์แตก
อ้าว
อ้าวพี่เปิดพี่เปิดแถบชื่อดูดิพี่สุรศักดิ์ตาย
เชีย ชิบหายแล้วคุณสุรศักดิ์แตก
โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่นะ ไม่คุณสุรศักดิ์ทำไมเราต้องมาจบตรงตรงนี้
จบแล้ว ไม่นะพี่สุรศักดิ์ยังยืด
ไม่นะอูฐของเรา
พี่เหรอ
เอ้ย
พี่เทนบอกพี่พี่เทนบอกพี่สุรศักดิ์โคตรเก่าแล้วครับหนีสายฟ้าไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยมันเฮ้ยมันมามันมามันมา เมื่อกี้มันมา
มันตามมาเหรอพี่มันตามมาเหรอ
เอ้ยพี่พูดไว้นี่ไว้ I think it gone ฉันคิดว่ามันไปแล้ว
แต่เมื่อกี้เสียงมันอยู่นี่นะ
และไอ้ มันวิ่งมาแล้วเว้ยเมื่อกี้พี่เห็นอยู่
อ๋อ
และตรงนี้ระวังเอ่อต้องระวังอะไรป่าวะ
ตรงไหนพี่ โอ้จอขาว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เช้าแล้ว
เอาแล้ว
เอ้ยพี่มันมีอะไรเขียนด้วยตรงกำแพงอ่ะ
ไอ้ see you soon ก็คือพบกันเร็วๆนี้
จีสุด และอันนี้คือเราต้องรอใช่ไหมพี่
ใช่ <laughs> see you soon พบกันเร็วๆนี้ไว้แชมป์
เฮ้ย
แม่งมาเขียนลงกำแพง <laughs> โห
จีสุด
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะพี่
I don't feel so good ชิบหายแล้วมันมีคน อะไรเขียวๆวะน่ะ
อ่า เออเออเออ
อ๋อ ป่วยป่วยจากไอ้นี่น่าจะน่าจะอากาศหนาวเกินเลยเป็นหวัด
เอฟเฟกต์
เคลียร์ละ
โอ้
อุ้ยเคลียร์ละเคลียร์ละ
เฮ้ยเฮ้ยจามจามจามเฮ้ยโควิดโควิดโควิด
จามจามจามเฮ้ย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  ใส่แมสใส่แมสใส่แมส เราต้องใส่แมส
เออเอามา เออผมไม่ได้เอาเอามาตามแมนมาว่ะ
เอ้ยเออมันต้องมีแมสใส่เลย เฮ้ย ไปกูไม่อยู่ใกล้แล้ว
หนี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  ถ้าเราติดไอ้นั่นอ่ะถ้าเราป่วยด้วยเลือดเราจะลดเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลดลดลด อุ้ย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 
ลดเหรอ
ใช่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 น่าจะลดเนี่ยเลือดเลือดเขาลดแล้วเนี่ยจำได้ว่าเขาเลือดเต็มหลอดอ่ะเนี่ยเลือดลดแล้ว
อ๋อ จีสัตว์
มันจะเห็นป่ะแชมป์มันจะมีแบบแดงๆอ่ะนั่นแหละคือเขตที่เขาแพร่เชื้อได้เว้ย
อ๋อโอเคพี่ <laughs> พี่พี่เห็นไอ้นี่ไหม
อะไรวะเห็นอะไร
<laughs> นั่นๆไอ้เซลล์พูเมื่อกี้มันวิ่งเข้าไปอะ
<laughs>
อ๋อไอ้สีแดงรอบตัวนะ
อุ้ย โอ้แสดงว่าคนที่เขารู้ตัวดีเนี่ยเขาไม่ไปแพร่คนอื่น
จีสัตว์
พี่พี่ว่านะถ้าเป็นบางคนที่แบบชอบปั่นแม่งวิ่งไปใส่คนอื่นแน่เลย
ไม่แพ้ เออไม่แพ้ไม่แพ้เชื้อโควิดงั้นหรือ
เออ
ฮะเราต้องไปเก็บเอ่อ
ไปแล้วไปแล้วต้องไปเก็บไม้
ต้องไปเก็บไม้
เออโอ้โอ้โหคนนี้ดีนะรู้เขารู้ตัวเนี่ยเห็นว่าเขาไม่มาแพร่คนอื่น
โอ้อยู่แต่ในบ้าน
ใช่
กักตัวพี่กักตัวสิบสี่วัน
เออกักตัวกักตัว เป็นพี่ว่านะถ้าเป็นบางคนแม่งที่แบบที่เขาแบบออกแนวปั่นๆเนี่ยเขาน่าจะมาแพร่ว่ะพี่ดูทรงแล้ว
เอ้ยผมเจอไม้แล้วพี่
เก็บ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 เออ
ปึ๊บ
เนี่ยเจอแล้ว โอเคครบพอดีไปกลับ
โอเค กลับบ้าน
โหรอบนี้ไม่ต้องเดินไกลว่ะเราไม่ต้องไปอ้อมตรงนู้น
โอ้
เราไม่เดินกลับตรงนี้ได้เลย <coughs> เนี่ยอวตารที่ใส่เสื้อกันหนาวมาเลยแบบทนหนาวเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย แล้วแล้วแล้วผมอะพี่
เออแชมป์เนี่ยแชมป์ก็ใส่เสื้อแขนยาวเนี่ย
อ๋อไอ้แซคโคโรมิแซคโคโรมิ
ใช่ เปิดเปิดปิดไฟ
เปิดไฟไฟ
เนี่ยโอเคเขาเขาหายป่วยแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอาไฟเอาไฟมาเนี่ยใส่
โอ้ กลองไฟทำให้หายป่วย
ใช่
ไฟพิเศษ
เออ <laughs> เนี่ยเอาเนี่ยแค่เอากองไฟมามาเผามาเผาให้มีไฟเนี่ยแล้วเขาก็หายป่วยไปหายเป็นหวัดแล้ว
เฮ้ยแล้วเป็นเป็นโควิดแล้วก็ต้องเอากองไฟมาเผา
เออ อ๋อเหมือนแบบกลางคืนนี้หนาวก็เลยต้องมาในถ้ำเดี๋ยวนะในถ้ำมันมันยิ่งหนาวกว่าเดิมไม่ใช่เหรอ
อืม
<laughs> มันลงมาทำไมวะถ้ำ
อยู่ผมว่าอยู่ผิงไฟในบ้านก็น่าจะดีอยู่แล้วนะ
เออ
หนาวแล้วต้องลงทำกันหรือ
<laughs> ลงลงถ้ำด้วยเหรอมันจำเป็นวะเนี่ยลงถ้ำเนี่ย
อืมจะว่าไปคนใส่เสื้อแขนยาวก็เยอะอยู่นะเฮ้ยเสียงอะไรวะ
ใช่ เฮ้ย
หิมะถล่มเฮ้ยหิมะถล่ม
โหไอ้แรปแรปเปอร์เราไม่หนาวเลยได้ดูแรปเปอร์แรปเปอร์เราเลือดเต็มหลอดเลยอ่ะ
เฮ้ย
เออ
แรปเปอร์
แรปเปอร์เลือดเต็มหลอดเลย
ดีเลย
แรปเปอร์เราไม่หนาวเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ก่อนดีกว่าเปิดเออแชท คือต้องโหวตด้วยเหรอ
เฮ้ยต้องโหวตอ่ะเอ้าเฮ้ยอย่าอย่าโหวตกูอย่าโหวตกูแชมป์แชมป์ช่วยโหวตคนอื่นดิแชมป์
เฮ้ยเฮ้ย นี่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 
เออเอออย่าโหวตกูไอ้สัตว์
โอ้
หนึ่งเอ้ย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 กูรอด
ไอยพี่ผมได้ขาป่ะ
โอ้โหเกือบไม่รอดแล้ว
นำนำนำ เฮ้ยพี่ได้แขนนะผมได้ขานำนำนำ
ใช่พี่ได้แขน
เฮ้ยนี่ได้หัว
ก็ โหน่าน่าเศร้าเนี่ยที่เขาได้ถูกโหวตเขาคือผู้ถูกเลือกครับผม
โอ้
ผมไม่สามารถไอ้นี้ได้นะครับ
ผู้โชคดีพี่ผู้โชคดี
นี่แหละท่านผู้ชมเวลาแบบมากับเพื่อนอ่ะมันดีอย่างนี้แหละเพื่อนสามารถแบบโหวตคนอื่นแทนเราได้เว้ย <laughs> เราจะได้ไม่ต้องโหวตโดนโหวต นี่แหละมันดีอย่างนี้แหละเรามากับเพื่อนอ่ะ <laughs> เหี้ยโคตรเชี่ย
<laughs> กินเนื้อมนุษย์ดิบเลยนะ <laughs>
เออ
เราก็ไปแดกไอ้คนที่มันติดเชื้อตอนนั้นเลยเนี่ย
เออใช่เมื่อกี้เพิ่งกินคนติดเชื้อไปด้วย
เฮ้ย ใช่
เออ
คนนี้ติดต่อเลย
<laughs> อ่าอะไรพี่ เฮ้ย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 
เฮ้ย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 อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว welcome to ปากัวครับปากัวแคมปิ้ง
เฮ้ยเฮ้ย หิมะถล่ม ปากกลัว แล้วแมงมืดด้วย
อุ้ย
โห
โอ้ย เอาว่าเอาว่าเฮ้ย เอาจบแล้วเหรอ
เฮ้ยอ้าว
เอา
แค่นี้เหรอ
ทำไมมันง่ายจังวะ
แล้วก็มีแดเนียล
ง่ายกว่าภาคสองไอ้ภาคสองคือกระโดดหาอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดเลยอ่ะ อันนี้คือง่ายง่ายมาก
โอ้ เขาปรับให้มันง่ายไงพี่
ง่ายกว่าภาคสองเลยเออ ภาคสามง่ายจังวะ
เขาปรับให้มันง่ายไงเผื่อเผื่อเผื่อมันจะมีอะไรยากๆเลยข้างหน้าไงพี่
เออพี่พี่ว่างั้นแหละ
เดเนียลอู
แดเนียลอู
<laughs> เดี๋ยว
ปึ๊บ
จอขาว สี่สุด โอ้นี่คือขึ้นมาจากถ้ำเหรอ <laughs> เป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยแคมปิ้งนั่งบนไม้
เออนั่งบนไม้ก็แคมปิ้งอ่ะเนาะ
พี่ดูท่านั่งดิ
ท่าท่านั่งแบบ <laughs> สุดยอดมาก
original
เออ original เลย เคยเห็นว่ามา camping เอาเอากีตาร์มาด้วย
เอ้ย
<laughs> เอามาทำไมก็ไม่รู้
จี
ต้องตามแดเนียลไปวะเนี่ย เอาปล่อยทิ้งเนี่ยทิ้งทิ้งแชมป์อยู่อยู่ในป่าคนเดียว
เฮ้ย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 
มันยังไฟ
ไอ้นี่ยังอยู่เลยพี่
ไฟยังเปิดอยู่เลยอะ อะไรอะอะไรยังอยู่
ใครมัน
นายข้อความที่เขียนไว้
ใครมันเปิดไมค์ครับเนี่ย เสียงปิดเปิดไมค์ครับ
เออเนี่ยเนี่ยเสียงเสียงเปิดไมค์ครับ นี่เราเล่นไมค์ครับอยู่
ไม่ครับ
แต่วันนี้ผมอยู่กับผมดีเจ Shiro Kung
<laughs>
เยี่ยมมาหัวแดเนียลพี่
เอ้ยไปยืนอะไรบนหัวเขา
<laughs> ไอ้มืดแล้วมืดแล้ว
เฮ้ยมืดแล้ว มันจะมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราสังเกตตรงประตูดู
เฮ้ยต้อง เราต้องส่องหน้าต่างพี่ส่องหน้าต่าง
สองหน้าต่าง ปิดประตูอย่างนี้ ประตูเหล็กด้วยนะ มันจะเข้ามาได้เหรอ
เออกระโดดได้พี่กระโดด
กระโดดนะกระโดดสูงใช่ป่ะ
เออขนาดสายฟ้ามันยังเรียกได้เลย
เออ ไอ้เหี้ยมีพลังวิเศษนะเว้ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเสียงเฮี้ยเหรอ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เออทำไมเลือดพี่ลดอ่ะ
ฮะ
ดูดิเลือดพี่มันลดลดอ่ะ อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยไอ้เฮี้ย
เอ้า บทกูพูดเฉยเลย
ไปละ กูกูบอกกูไปละ เฮ้ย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 เชี่ย
เฮ้ย อุ้ยโอ้โห
ไอสัตว์เสียงกระจกแตกแล้วแล้วแล้วตัวอะไรอะอันนี้ตัวอะไรอ่ะ
มันพังกระจกเหรอมันพังกระจก เฮ้ย อะไรเนี่ย ใครอ่ะ
มันเข้าไปจดแล้วมันเข้ามาในบ้านแล้วแล้วนี่ใครอ่ะ
เฮ้ย เหมือน Enderman เลยเหี้ยแต่ตาสีแดง
ไอ้เหี้ย ไอ้ที่นี่พี่ฟ็อก
Hello Father สวัสดีครับพ่อ
ฟ็อกซี่
ไม่ใช่พ่อมึงครับไอเวน
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ เออฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ในแฟนไอเฟดดี้
เออ ส่วนอันนี้เฟดดี้ใช่ป่ะ
เฟดดี้เฟดดี้
<laughs> เอ้ย เอาเว้ย นี่คือไฟ
อย่าบอกแล้ว
นี่คืออะไรอ่ะ final boss เหรอ final boss fight ใช่ป่ะต้องต้องต้องสู้เนี่ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาครับ เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิด
เอ้ยระเบิดพลังว่ะ เฮ้ยซูเปอร์ไซย่าเหรออ่า
เรา
เฮ้ยซูเปอร์ไซย่าวะนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราต้องสู้กับมันเหรอ เราเราต้องสู้กับมันเหรอ
ไม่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 มันให้จุกไง มันเปรียบเปรียบเสมือนในนี่ไว้จุกจุกเพื่อสู้กับมันนะก็เปรียบเสมือนเราสู้กับมันนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
อ่ะเฮ้ยไปแล้ว ไปแล้วจอจุก master เอ้ย
อะไรว่าเมื่อกี้ตรงตรงผมสองจุดเลยโอ้
โอ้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 ระวังระวังแชมป์แชมป์ครึ่งหลอดแล้วนะแชมป์ แชมป์แชมป์
เฮ้ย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 
มันจะมันจะพุ่งหามันจะพุ่งหาเอ้ย
มันมันเปลี่ยนตัวมันเปลี่ยนตัวมันเปลี่ยนตัว
เฮ้ยอ๋อ เอ้ยพลังขึ้นเป่าไอ้เหี้ยเสียงพลังขึ้นเป่า
เหมือน เหมือนดราก้อนบอลนี่หว่า
ดากันวัน อยู่อยู่หลังมันอยู่หลังมันอยู่หลังมัน
หลบหลังหลบหลังหลบหลัง
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยมันเปลี่ยนตัวมันเปลี่ยนตัว เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยแรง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 
โอ้โห กระโดดกระโดดกระโดดหลบรอรอเป็นจังหวะรอเป็นจังหวะ โอ้ย โอ้ย แชมป์ระวังแชมป์แชมป์พี่กลัวแชมป์ตายไปเฮ้ย
เฮ้ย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 ระเบิดระเบิดเอ้ย
อุ้ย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 
แท็กทีมเหรอ tag team เหรอ
tag team ไอ้เหี้ยแม่งสลับตัวเลยอ่ะ เฮ้ยเออมันเข้ามาได้ไงวะไอ้เหี้ยประตูก็ปิดอยู่
พี่ไม่เห็นมันมุดดินออกมา
เออมุดดินเหรอโอ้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 โห
เออเอ๊ะ
โอ้โอ้ โหสองจุดเลยสองจุดเลย ว้า
ไปนะ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เฮ้ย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 
ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหลบหลัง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 ด่วนด่วนด่วน <laughs> เขาน่าทำแบบให้แบบตัวมันมี damage นะแบบเข้าไปใกล้ๆมันไม่ได้อะ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> อันนั้นคือแบบ <laughs> ยากอะยากอะเออยากที่เฮ้ยเฮ้ย
ยากอะยากจัดเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคู่เหรอ
โอ้โห
เฮ้ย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 โอ้
โอ้โห ระวังนะระวัง
เฮ้ยผมจะตายผมจะตายผมจะตาย
แชมป์แชมป์ยาแชมป์จะตายแชมป์จะตายแชมป์ อ่ายา
อะไรอีกอะไรอีก
โอ้อะไรอ่ะ
เฮ้ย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 สายฟ้า
โอ้โหโอ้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 กูโดน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ ระเบิดเหรอ
โอ้ ระดับความยากมันได้เพิ่มขึ้นแล้วเว้ยแชมป์แชมป์ระวังแชมป์แชมป์
จีสัตว์ เฮ้ยสายไฟแล้ว
ลองนะโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยสายฟ้าแล้ว โอ้โห
โอ้โอ้โหกูโดนแน่เลย
เออ
โอ้
เออเออเฮียเฮียกูโอ้โหตายโหตาย
หมดยังขอให้หมดนะ เออหมดสวยรอดรอด
เออ โอ้พี่พี่ฉโหลพี่ดูเลือดผมเว้ย
อุ้ยโอ้โหดูเลือดดูเลือดแต่ละคนดิ
เฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
ได้เวลาจบลงที่นี่แล้วทามทูเอ็มพลิตโอ้โห
เออ
อ้าว
เอาแล้วก็บ้องหมดเลย
อ่ะ อ้าวขาหมื่นเจ็ดกูล่วงเลย
โอ้
<laughs> อ้าว
ไอ้เหี้ยเข็นมันเข็นแล้วพี่มันเข็น
อ้าวเฮ้ยชิบหายแล้ว
นี่มันจะเอาเราไปฆ่าเลยพี่
เฮ้ย ไม่ได้ยาไม่ไม่ไม่มีสักคนแบบใจกล้าเข้าไปต่อยมันเลยเหรอวะแม่ง
<laughs>
ไอ้เหี้ยแบบโอ้โหแต่ละคน
เฮ้ย สักคนแบบพกพกดาบไว้กับตัวอ๋อมันถูกมัดอยู่
อ๋อ อ๋อเอาอ๋อโดนมัดอยู่ไอ้เหี้ยแม่งมีพลังวิเศษไอ้พวกเหี้ยนี่อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
อ๋ออันนี้เหมือนครอบครัวที่แบบโดนไอ้ไอ้แซกโนแลนฆ่าแล้วเป็นเป็นวิญญาณ
อ๋อ เฮียแฟนตาซี
เออ เอ้ยเอาว่ะดันว่ะเฮ้ย
ดันกลับว่ะเขาเขาช่วยเราพี่เขาช่วยเราอ่ะ
เอาช่วยว่ะ เฮ้ย เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดัน ชักเกยอร์เนี่ยชักเกยอร์เหรอ
เออ เริ่มเริ่มเริ่มชักเยอะแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้ไหม
เอา ไนแมร์ฮีโร่ของเรา เอ้ย
เอ้ยโอ้โหแฟด
โอ้โห วิ่งเลย หูกู
โอ้แสบตา อ้าว
อ้าว
เออแล้ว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 ไอ้หน้ากากนั่นใครอ่ะ
เอ้า เออ มันได้เวลาจบลงที่นี่แล้ว
หน้าไนแมร์ยังหลอนเลยอ่ะ
แซก
อ๋ออันนี้คือฆาตกรเหรอ
ที่ผ่านมาลูกสาวฉันขับรถชน ขับรถชนเออคนที่เธอรักให้อภัยฉันไหม ฉัน แซกนายบอกว่า forgive you อ๋อแซกให้อภัยเว้ย
อ๋อ
แซกโนแลนให้อภัย เอาช่วยกูก่อน ไอ้นี่บอกช่วยกูก่อน
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยแซกมาช่วยเราอ่ะ
เฮ้ย เยส
เฮ้ยเอ้า
ฮีโร่ในในโหมดฆาตกร
เฮ้ย
อ้าว
โอ้
ลาก่อนครับแซก
ไม่นะ
ไม่ ลาก่อน แซก
โอ้ ปลดล็อก achievement เลย <laughs>
โอ้ แซก โอ้โหจบ
เรียบร้อย โอ้
แล้วแล้วก็จบด้วยการแซกตาย เออ
จีเลย
ที่จริงแซกโนแลนมันก็เป็นผีแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ
ต้องตกไหม
แล้วแล้วแล้วไอ้นั่นใครไอ้ไอ้ตัวใสๆที่มันอยู่กับแซกอะที่มันนอนอยู่อะ
เออไอตัวใสไอตัวใสนั่นใครวะ งงมากเลยอ่ะ
เออไอ้ตัวไอ้ตัวใสๆดำๆอ่ะ
เออ นั่นใครวะ อ๋อ สรุปก็กลับมาแล้ว โอเค ก็ happy ending ครับ แซกก็ตกลงไปตาย นะครับ
มัน happy
เออ มัน happy ending ตรงไหนวะ
<laughs>
แซกนั่งตกลงไปตาย เออ ได้นี่คุณสุรศักดิ์มากลับมาแล้ว คุณสุรศักดิ์บอกว่าตาย โอ้จบเลยคุณ
จบแบบซึ้งๆพี่ โอ้จบเลยพี่โทรศัพท์ไว้ปลดล็อก
โอ้
achievement ว่ะพี่
โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม อ่า ก็ ชอบใจนะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ก็แคปปิ้งก็จบแล้วนะครับสำหรับภาคสาม เสียดายตอนที่ไอ้ภาคหนึ่งภาคสองมันกำลังฮิตแต่ตอนนั้นผม ตอนนั้นผมยังไม่ดังไงนะครับเออตอนนั้นผมยังคนติดตามน้อยอยู่ก็เลยไม่ได้เล่นให้ทุกคนดูนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ให้กับน้องแชมป์ก็ดีนะครับ น้องแชมป์ฝากคนดูด้วย
ครับ
โอเค อ่ะ ก็มาเจอใหม่ครับ บ๊ายบายครับผม